สวัสดีครับผม Apple Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมคลิป Wildtrak ขับ2นะครับผมคันนี้ปกติรถเป็นสีขาวมุกนะครับผมคันนี้ลูกค้า wrap เป็นสีเหลือง สวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจาะลึก detail รายละเอียดกันนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างกับลูกค้านะครับผม detail ภายนอกภายในเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันครับผมไป กระจังหน้า เรามาที่กระจังหน้านะครับผมคันนี้เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor นะครับผมสีดำด้านพร้อมโลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็มีไฟ3จุดให้ด้วยที่ตรงกระจังนะครับผมแล้วก็มี รูระบายอากาศเป็นรูปรังผึ้งนะครับผมซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาที่ด้านล่างกันนะครับผมกันชนเนี่ยเป็นสี two-tone เป็นสีเทากาไฟตัดกับสีตัวรถเป็นสีเหลืองคันนี้ wrap เป็นสติกเกอร์สีเหลืองนะครับ แล้วก็มาที่ตัวขีบตัวสีเงินตรงกันชนด้านล่าง มีสีเงินให้นะครับตัวนี้แล้วก็จะมีตัวห่วงลากจูง2จุด ซ้ายแล้วก็ขวานะครับแผ่นกระแทกด้านล่างมีให้นะครับผมเสริมเวลาเราขับรถเดินทางไกลมีเศษหินเศษดินที่เป็นของแข็งนะครับตัวนี้สามารถ save ไม่ให้เศษ ของแข็งเนี่ย ขึ้นไปที่ห้องเครื่องได้แล้วก็เกิดความเสียหายแผ่นตัวนี้จะสำคัญมากเวลาเราขับรถนะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นมาที่ตรงไฟตัดหมอกนะครับผมไฟตัดหมอกนี้เป็นแบบ LED นะครับผมแสงสีขาว รถเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยแสงตัวไฟตัดหมอกเนี่ยจะเลี้ยวไปตามล้อนะครับผมทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับครอบด้วยสีดำด้านที่ตรงไฟตัดหมอกนะครับ แต่เราขึ้นมาที่ไฟหน้ากัน คันนี้เป็นแบบไฟวิ่งเป็น step สีขาวเลยนะครับไฟ daylight ตัวนี้ลูกนี้อันนี้ลูกค้าแต่งเพิ่มนะครับผมเป็นไฟวิ่งนะครับผมเป็นสีขาวนะครับซึ่งสวยงามมากๆนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ LED แสงสีขาวนะครับผมอันนี้ซึ่งเราขับทางกลางคืนเนี่ยทางมืดๆเนี่ยแสง LED เนี่ยจะสว่างมากๆนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในหลอดเดียวกันเป็นสีส้มนะครับผมเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยแสงก็จะออกมาอยู่ในโคมเดียวกันนะครับแต่เรามาดูที่ฝากระโปรงกันนะครับผมว่าคันนี้ เป็นแบบไหน ฝากระโปรงเป็นแบบ aerodynamic นะครับผมเวลาเราขับทางไกลเนี่ยลมปะทะที่ตัวด้านหน้าเนี่ยรถมันจะวิ่งได้ราบเนียนขึ้นเพราะว่าการออกแบบของ Ford ฝากระโปรงหน้าเขาแบบ aerodynamic ลู่ลมได้ดีนะครับผมเวลาเราขับทางไกลนะครับ แต่เรามาดูห้องเครื่องกันว่าเป็นแบบไหนนะครับผม ฝากระโปรงตัวนี้จะเป็นแบบไม้ค้ำนะครับผมไม่ใช่แบบโช้คแล้วนะครับผมไม้ค้ำมันก็จะมีน้ำหนักหน่อยหนักหน่อยนะครับผมแต่หนักกว่ารุ่นตลาดแน่นอนนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับฝากระโปรง เป็นแบบไม้ค้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูมาแต่เรามาที่ทางด้านซ้ายก่อน ทางด้านซ้าย ของเหลวนะครับผมก็จะมีน้ำยาฉีดกระจก น้ำยาหล่อเย็นแล้วก็น้ำมันเบรก คันนี้เป็นแบบเบรกหม้อลมไฟฟ้าแล้วนะครับผมไม่ใช่แบบปั๊มเบรกนะครับผมเป็นหม้อลมเบรกไฟฟ้านะครับผม แล้วก็จะมีตัวแผ่นกรองอากาศ อยู่ที่ด้านซ้ายด้านซ้ายนี่คือของเหลวของ Ford ที่เขาออกแบบมานะครับผมเราไปที่ด้านขวากันนะครับผม ทางด้านขวาเนี่ย ก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่แล้วก็ฟิวส์อยู่ที่ด้านขวานะครับผมก็คือการแยกการออกแบบ ของ Ford เนี่ยแยกระหว่างของเหลวแล้วก็ พวกไฟฟิวส์อยู่ฝั่งขวานะครับผมเป็นแยกกันนะครับแล้วก็มีท่อน้ำยา ปกติรุ่นเดิมเนี่ยท่อน้ำยาเนี่ยเขาจะพาดตั้งแต่ห้องเครื่อง ทั้งหมดเลยก็จะเกิดผ่านพวกความร้อนอะไรต่างๆของท่อน้ำยาแอร์แต่รุ่น Next Gen เนี่ยการออกแบบใหม่ของ Ford เนี่ยคือจะอยู่ที่ แยกออกมาเลยจะไม่ได้ผ่านความร้อนแล้วนะครับผมก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ย กับช่องตัวแอร์เนี่ยมันทำงานกันได้ดีขึ้นนะครับผมและแอร์เนี่ยเย็นขึ้นด้วยนะครับผม ส่วนตัวเครื่องจะมีท่อยางตัวเนี้ย ซับเสียงได้ดีนะเวลาเครื่องยนต์เราขับ รถอยู่เนี่ยเครื่องยนต์มันสั่นเนี่ยตัวเนี้ยจะ เก็บเสียงได้ดีแล้วก็เครื่องยนต์จะไม่สั่นด้วยแล้วเราขับจะรู้สึกได้เลยจากแผ่นตัวนี้ก็คือทำงานได้ดี ประโยชน์สูงสุดนะครับผมตัวนี้แผ่นยางครอบเครื่อง แล้วก็ช่องตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมก็เวลาเรา maintenance service ต่างๆก็จะทำง่ายขึ้นช่องมันเยอะขึ้นนะครับผมเราเวลาเราเปลี่ยนอะไรภายนอกเครื่องเนี่ยแทบจะไม่ยก point เลยนะครับผมรถสามารถจอดแล้วก็เปลี่ยนได้เลยช่องมันจะกว้างขึ้น แล้วก็เครื่องยนต์ของ Ford เนี่ยสามารถเสริมช่องแบตเตอรี่ได้2ลูกเลยนะ เรามีแบตลูกนึงแล้วเราสามารถเพิ่มอีกแบตอีก1ลูกได้เลยนะครับผมที่ห้องเครื่อง ถือว่าเราถ้าเน้นไฟเยอะแล้วก็เพิ่มแบตได้เลย2ลูกนะครับผม เราไปดูส่วนด้านข้างของตัว Next Gen Wildtrak กันบ้างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผม คันนี้ฝากระโปรง ติดสติ๊กเกอร์ดำด้านเป็นลาย Viper นะครับผมเรียกลาย Viper ที่เรา2ขีดสีดำด้าน2ขีดที่ฝากระโปรงนะครับผม เรามาที่แก้มข้างกันนะครับผมแก้มข้างของตัว Next Gen เนี่ยจะ wide body มาหน่อย wide body ให้มันดูสวยงามขึ้นให้ดูรถมีความใหญ่ขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับผมรุ่นนี้ แก้มข้างจะ wide body ขึ้นมาหน่อยนะครับผม แล้วก็จะมีลาย Viper ที่ตรงแก้มข้างอีกก็คือดูสวยงามนะครับสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะแบบติดตรงไหนเป็นแบบไหนสีอะไรสามารถเลือกได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ลูกค้าก็ request มา2ขีดตรงแก้มข้างซุ้มล้อปกติเป็น3นิ้วมาจากโรงงานนะครับผมอันนี้เป็นเราลูกค้าเปลี่ยนเป็น6นิ้วเลยสีดำด้านแบบมีหมุดให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันนะครับว่า Wildtrak เนี่ยมีช่วงล่างแบบไหนกันบ้างนะครับผม ปีกนกคู่เลยสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือปีกนกคู่2ชั้นมีชั้นบนแล้วก็ล่าง เสริมความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผม ระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกระบบ EBD การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมแล้วก็ ESP ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถ ROM กันรถพลิกคว่ำ แล้วก็มี HLA ด้วยออกรถบนทางลาดชันนะครับผม แล้วเรามาดูซีรีส์ยางนะครับผมคันนี้ยก2นิ้วด้วยนะครับผมยก2นิ้วด้วยนะครับซีรีส์ยาง ยางเป็นยาง Fuel นะครับผมยาง Fuel ซีรีส์ยาง33คูณ 12.5 R20 Max ขอบ 20 เป็นยาง MT ยาง MT ก็คือยาง mud terrain mud terrain ก็คือเวลาเราวิ่งทางออฟโรดเกาะพวกทางออฟโรดตะเกียกตะกายปีนป่ายได้ดีนะครับผม MT แต่ก็จะมีเสียงหน่อยเวลาเราขับทางเรียบนะครับ แม็กเป็นแม็กของ Fuel เป็นก้านคู่สีดำด้านนะครับผมขอบ 20 ออฟเซ็ต -0 นะครับผมคันนี้ แม็กขอบ 20 สีดำด้านคือทำให้ดูรถมันดูมีมิติมากขึ้นกับตัวรถแม็กยางนะครับผม แต่เราไปดูแก้มข้างกัน คันนี้ดิสเบรกคู่หน้านะครับผมแล้วก็คู่หลังของ Wildtrak ดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็คู่หลัง แก้มข้างนะครับผมเป็นคำว่าเทอร์โบ บ่งบอกว่ารถยนต์คันนี้เครื่องดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับผม แล้วก็ครอบด้วยตัวสีเทากาไฟที่ตัวแก้มข้างแก้มข้างเป็นสีดำด้านนะครับผม แต่เรามาที่กระจกมองข้างกัน กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้านะพับไฟฟ้าได้เลยครอบตัวสีเทากาไฟที่ตรงกระจกมองข้างแล้วก็จะมีไฟ เลี้ยวเป็นสีส้มที่ตัวกระจกมองข้างนะครับผมพับไฟฟ้า แต่เรามาที่ประตูมือเปิด ประตูมือเปิดคันนี้ก็ครอบเบ้ามือกันรอยให้เป็นสีดำด้านนะครับผมตัวนี้ทั้ง4บานเลยของประตูนะครับผมก็คือกันรอยเวลาลูกค้าเปิด มันจะไม่กินเนื้อสีของตัวประตูนะครับผมกันสาดติดเพิ่มให้นะครับผม ราวหลังคาเนี่ยมีมาจากโรงงานแล้วนะตัวนี้แต่เราติด rack หลังคาเพิ่มให้ rack หลังคาเป็นของ Hamer rack หลังคาสามารถเปิดไฟได้นะครับผมเปิดไฟได้ด้านหน้า เปิดไฟได้เลยนะครับผม rack หลังคาตัวนี้รับน้ำหนักได้ดีนะครับผมใช้งานขนของสัมภาระได้ลูกค้าชอบทริปท่องเที่ยวออกทริปเดินป่านะครับผมสามารถ ใส่ของสัมภาระได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาที่ตัว ประตูข้าง ประตูข้างเนี่ยเราก็เสริมตัวแผ่นแกนกระแทกด้านล่างให้นะครับผมก็คือเพิ่มความสวยงามนะครับผมก็ดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมสีดำด้านแล้วก็สีสติกเกอร์คำว่า Danger ให้ด้วยนะครับผมก็คือแบบดูลงตัวมากๆนะครับกับตัว แผ่นกระแทกด้านข้างของตัวรถนะครับผมแล้วก็ตัวบันไดข้างเป็นของ Hamer อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนบันไดข้างใหม่นะครับผมเปลี่ยนลงใหม่เลยแต่ตัวนี้มันเน้นสวยงามนะแต่ไม่ได้แบบกันลื่นเหมือนรุ่นเดิมนะที่มาจากโรงงานอันนี้เป็นแค่เน้นสวยงามเฉยๆนะครับผมแต่ลูกค้าก็เปลี่ยนนะครับผมก็ทำให้ดูสวยงามนะครับผมใช้งานได้จริง รับน้ำหนักได้นะผมของบันไดข้างของ Hamer นะครับผม แต่เรามาดูด้านท้ายกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ด้านท้ายก็เป็น roll bar เพิ่มให้รุ่น Wildtrak จะมี roll bar ให้นะครับผมเป็นสีเทากาไฟแล้วก็มีตัว รัดของตัวนี้เป็นสีเงินสามารถใช้รัดของได้นะครับผมใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ แล้วก็ตรงสติกเกอร์ลายโคนอันนี้ลูกค้าก็ติดเพิ่มจาก wrap สีด้วยแล้วก็ติดสติกเกอร์ลายโคนให้แล้วก็มีคำว่า Next Gen ที่ด้านท้ายมาให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรงแคสซี ไฮไลท์ของตัว Next Gen เลยนะครับระบบความปลอดภัย โช้คนอกแคสซี เพื่ออะไรเพิ่มการทรงตัวของตัวรถนะครับผมแล้วก็ความนุ่มนวลของผู้โดยสารตอนหลังนะครับผมโช้คเป็นโช้ค monotube 2.0 นะครับผมแล้วก็มีแผ่นยางตัวนี้สีส้มๆตัวนี้จะเวลา เราบรรทุกเนี่ยแผ่นกระแทก ไม่ให้รถมันถึงกับตัวแหนบนะครับผมตัวนี้ยางตัวนี้จะแผ่นกระแทกเวลาเราบรรทุกหนักรถกดมากๆเนี่ยแผ่นตัวนี้จะช่วยให้รถมันมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับผม แหนบ4เส้นจากรุ่นเดิม5เส้นตัวนี้แหนบ4เส้น รถแหนบแต่รถนุ่มนวลขึ้นเพราะว่าใช้โช้ค monotube 2.0 นะครับผมแคสซีชิ้นเดียวแคสซีชิ้นเดียวแพลตฟอร์มเดิมแคสซีชิ้นเดียวนะตัวนี้แต่ก็ยังแบบ เน้นความนุ่มนวลอยู่นะครับผม เป็นเหยียบกระบะท้าย เราสามารถหยิบของที่ท้ายกระบะได้ขึ้นแป้นเหยียบตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่เราไปดูด้านท้ายกันเป็นแบบไหนนะครับผม ไฟตัวนี้เป็นไฟแบบ LED ไฟเบรกแบบ LED ไฟเลี้ยวไฟถอยแบบฮาโลเจน ยังเป็นหลอด เป็น LED แค่ไฟเบรกนะครับผมครอบไฟให้ด้วย ครอบไฟหน้าให้ด้วยแล้วก็ครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับผมตัวนี้สีดำด้านเลยสวยมากๆนะครับผม ครอบฝากระบะท้ายคำว่า Ford ตัวใหญ่สีดำด้าน นะครับผมแต่เว้นโลโก้ไว้นะครับผมเพราะว่าโลโก้ Ford ใหญ่มันมีกล้องถอยหลังให้เรา มีกล้องถอยหลังให้นะครับผม มีเซ็นเซอร์4จุดที่ตรงกันชนท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นครอบตัวที่เหยียบเวลาเราขึ้นกันชนท้ายครอบมากับกันชนเลยนะครับผม มีเซ็นเซอร์4จุด มีระบบกล้องให้ด้วยนะครับผมก็ความปลอดภัยมาเต็มเลยสำหรับ Wildtrak มีอะคริลิกตัว Ranger ให้นะครับสีดำด้าน ปกติมันจะเป็นตัวปั๊มไงนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นตัวอะคริลิกสีดำด้านติดให้เป็นคำว่า Ranger นะครับผม มือเปิดประตูท้ายกระบะเป็นสีดำด้านนะครับผมแล้วก็มีช่องไฟเบรกรูที่3อยู่ที่กระบะท้ายนะครับ เราไปดูตรงกระบะท้ายกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมเห็นได้ง่ายเลยกระบะลึกเท่าเดิม511มิลลิเมตรจากรุ่นเดิมนะครับผมกระบะลึกเท่ากัน จุของได้เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็มีช่องไฟผมให้ดูช่องไฟ ช่องไฟตัวนี้มีช่องไฟ 12 โวลต์นะครับผมแล้วก็ช่องไฟ 230 โวลต์ไอ้ตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงแคมปิ้งเดินทางออกทริปกางเต็นท์เราสามารถใช้ไฟตัวนี้ ทำกับข้าวได้นะครับผม แล้วก็มีตัว โช้ค Easy Lift ตัวนี้เลยนะครับผมเวลาลูกค้ายกกระบะท้ายเนี่ยมันจะไม่หนัก ยกมือเดียวก็ได้นะครับผม มันจะเพิ่มโช้คให้เวลาเราปิดกระบะท้ายมันจะเบาขึ้นนะครับผม แล้วก็มีช่องเสียบไม้ทีนะครับผมตัวนี้2ช่องเวลาเราใช้งานอุปกรณ์งานช่าง หรือว่าใช้งานได้แบบทุกรูปแบบของลูกค้า Ford นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่า Ford Next Gen ตัวนี้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผม เราไปดูกันเลย ตัว ผู้โดยสารตอนหลังนะครับผม สังเกตได้ว่าเบาะ ของ Wildtrak เนี่ยเอกลักษณ์ก็คือเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีส้มทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่น Next Gen นะครับผมแต่เพิ่มช่องแอร์ให้2ช่อง ช่องแอร์2ช่องมีช่องไฟ230โวลต์นะครับผมแล้วก็ช่อง USB Type C นะครับผมรองรับไฟได้ถึง400วัตต์ ของตัว ไฟ230นะครับผมถือว่าใช้งานได้นะครับลูกค้าผู้โดยสารตอนหลังใช้งานได้จริงเลยนะครับผม แต่เราดูช่องผู้โดยสารคนขับกันบ้างนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เรามาที่ประตูก่อนประตูรีโมทเป็นแบบ Smart Keyless นะครับผมเราสามารถปลดล็อกได้ล็อกรถได้นะครับผมตัวนี้หรือว่าเราถ้ารถเราล็อกอยู่เราสามารถล้วงมือเปิดได้เลยนะครับผมรถก็จะเปิดให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกดรีโมทนะครับผมหรือ เราจะกดปุ่มตัวนี้ก็ได้รถก็จะล็อกแต่ถ้าเรา ขึ้นรถเราก็สามารถกดได้ตัวเดิม ตัวที่เรากุญแจเราไม่ต้องกดนะครับผมเรียกว่า Smart Keyless นะครับผม ทีนี้เรามาดูตัวฝั่งคนขับกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผม ช่องกระจก พับกระจกไฟฟ้า4บาน ตรงฝั่งคนขับ พับกระจกไฟฟ้าปรับเลนกระจกไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับผมแต่เปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยนะครับผม ล็อกประตูปลดล็อกประตูตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็เบาะของ Wildtrak เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับตัวนี้ เดินหน้าถอยหลังปรับ45องศาได้ขึ้นลงได้นะครับผมตัวนี้ยืดเข้ายืดออกได้นะครับ ตัวแอร์ เป็นแบบรังผึ้งนะครับผมครอบด้วยสีดำเงา แต่จะมีขีดสีเทากาไฟอยู่ตรงที่ตรงแอร์ก็เพิ่มให้มันดูมิติสวยงามมากขึ้นนะครับผมช่องแก้วน้ำเราสามารถใช้งานได้นะครับผมตัวนี้มีมาให้ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับผมใส่งานใส่แก้วน้ำได้ใส่แก้วเยติได้นะครับ ปุ่ม push start นะครับผมแล้วก็มีทางด้านของช่องไฟไฟหน้าตัวนี้เราจะเปิดใช้ไฟตัดหมอก ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ปิดไฟนะครับผมไฟหรี่เปิดไฟออโต้หรือไฟปกติตัวนี้เราสามารถใช้งานฟังก์ชันตัวนี้ได้เลย ถ้ารถเราสตาร์ทเมื่อไหร่ไฟจะเป็นที่อัตโนมัติทันทีหรือครั้งล่าสุดที่เราปรับไฟอยู่ ถ้าเราสตาร์ทรถปุ๊บไฟจะอัตโนมัติทันที คือเป็นระบบอัตโนมัติได้เลยสำหรับลูกค้าที่ใช้ Ford นะครับผมปรับไฟเรือนไมล์หน้าจอตัวนี้ ถ้าเราขับรถกลางคืนไฟหน้าจอมันสว่างเกินไปเราก็สามารถลดได้ตัวนี้นะครับผมกดเพิ่มลดได้ แล้วก็ปรับเลนไฟท้ายกดหน้าเชิดเราบรรทุกของมาเยอะท้ายมันกดหน้ามันเชิดแล้วก็สามารถตั้งเลนไฟได้จากปุ่มตัวนี้นะครับผมเลื่อนได้เลยใช้งานได้ตามต้องการของลูกค้า Ford นะครับผม การไฟเลี้ยวไปปัดน้ำฝนตำแหน่งเดิมนะครับผมแล้วเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมปรับได้4ทิศทาง ยืดเข้ายืดออกได้ปรับขึ้นลงได้นะครับผมแล้วก็มีตัวปุ่ม วัดมาตรวัดน้ำมันว่ารถเราใช้น้ำมันกี่กิโลเมตรถึงต่อลิตร ความเร็วอัตราเฉลี่ยเราสามารถวัดได้จากช่องปุ่มทางด้านขวานะครับผมปุ่มเมนู3ขีดเนี่ยจะเป็นปุ่มเมนูเราสามารถ ตั้งค่าเมนูที่หน้าจอ8นิ้วตัวนี้ได้นะครับผมเราจะตั้งค่าแบบไหนจะให้มันเป็นแบบตัวฟังก์ชัน คำสั่งที่หน้าจอเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะให้มันโชว์ที่หน้าจอหรือจะไม่โชว์ที่หน้าจอนะครับผมอยู่ที่เมนูตัวนี้นะครับผม ถ้าเราจะ back กลับเราก็กดที่ลูกศร back กลับออก แค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ปุ่มทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มใช้งานของ Cruise Control นะครับผม limit จำกัดความเร็ว Cruise Control ล็อกความเร็ว limit ก็ใช้ได้งานได้ตั้งแต่30กิโลเมตรขึ้นไปนะครับให้รถมันวิ่งได้แค่ ให้จำกัดที่เราวิ่งนะครับผมสามารถล็อกได้เลยว่าจะ ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่นะครับผม cruise control ล็อกความเร็วเราขับรถเดินทางไกลเราเมื่อยเท้าเราสามารถล็อกความเร็วให้รถมันวิ่งด้วยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง เราสามารถล็อกได้เลยนะครับผมตัวนี้ปุ่มตัวนี้ แต่เป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าใช้งานได้ผู้หญิงขับได้เบามากนะครับผม เดี๋ยวเรามาที่จอกลาง12นิ้วนะครับผมตัวนี้เราไปดูจอกลางกัน จอกลาง12นิ้วนะครับคันนี้ถือว่าเป็นจอใหญ่เลย Sync 4 4A นะครับผมการใช้งานยังไงเรามาดูกันจุด6 6 จุดตรงกลางนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันวิทยุโทรศัพท์ บลูทูธต่อบลูทูธฟังเพลง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับผมปุ่มตัวนี้ คู่มือใช้รถนะครับผมแล้วก็มีเกมให้เราเล่นด้วยที่ผ่านหน้าจอนะครับผม Apple CarPlay Android Auto เนี่ยถ้าเราเปิดบลูทูธไร้สายเนี่ยกับที่จอ 4A เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องใช้สายรุ่นเดิมเนี่ยใช้สาย USB อยู่รุ่นใหม่เรา เชื่อมต่อผ่าน ไร้สายเป็นผ่านบลูทูธนะครับผม คู่มือการใช้รถนะครับผมเราจะถ้ารุ่นเดิมเนี่ยจะมีสมุดเล่มหนาๆแต่รุ่นใหม่เนี่ยเราสามารถใช้งานคู่มือได้เลยเราจะดูไหนหมวดหมู่นะครับผมค้นหาภาพ bookmark ภาษาเราสามารถเลือกฟังก์ชันของตัวคู่มือการใช้งานได้เลยนะครับผม เรามาที่ปุ่มตั้งค่าครับ ปุ่มตั้งค่าของตัวรถก็จะมีปุ่มควบคุม ทำงานไงออโต้โฮเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติทำงานหรือไม่เราก็สามารถ เลือกฟังก์ชันนี้ได้แต่รถต้องปิดประตูทั้ง4บานแล้วก็ผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนะครับผม ระบบควบคุมก็คือระบบควบคุมความปลอดภัยทั้งหมดของรถคันนี้ที่มีอยู่ในรถคันนี้นะครับผม ก็การตั้งค่าของต่างของตัวรถ การตั้งค่าต่างๆของตัวรถเนี่ยเราสามารถเลือกฟังก์ชันได้ว่าจะตั้งค่าแบบไหนนะครับผมจะปุ่มเมนูจะอยู่ที่ด้านซ้ายนะครับผมเราก็จะมีทางด้านของ ตั้งค่ารายการโทรศัพท์ช่วยคนขับรถยนต์ทั่วไปหน้าจอนาฬิกานะครับผมการเชื่อมต่อการอัปเดตระบบแอปโทรศัพท์มือถือ ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมแล้วก็ ระบบสั่งงานฟอร์ด หรือไฟตกแต่งห้องโดยสารเราสามารถตั้งค่าเลือกได้ว่าเราจะแบบไหนตามที่ลูกค้าใช้งานนะครับผม การตั้งค่าเราลองมาลองการตั้งค่ารถยนต์นะผมอันนี้คือสำคัญนะเวลาเราตั้งค่ารถยนต์ก็จะมีการตั้งค่ารถต่างๆให้เราเลือกนะครับผมถ้าปุ่มฟังก์ชันอันไหนที่เราไม่เข้าใจเราสามารถกดตรง i ตัวนี้ได้ฟังก์ชันตัวนี้ก็จะบอกว่าดับรถแบบอัตโนมัติ หลังจากถูกปล่อยเป็นเวลา30นาทีก็คือตัวนี้คำสั่งของหน้าจอเป็นประมาณนี้นะครับผมเราสามารถตั้งค่าต่างๆได้ตามที่เราใช้งานจริงของตัวรถ นะครับผมแล้วก็ผ่านหน้าจอ Sync 4A นะครับผม ทีนี้เรามาดูตำแหน่งแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับผม แยกอิสระซ้ายขวา สามารถปรับแยกอิสระได้ทั้งขวาแล้วก็ซ้ายนะครับผมเป็นแอร์แยกอิสระปรับ auto นะครับผม แล้วก็จะมีช่อง wireless ชาร์จ wireless ตัวนี้ลูกค้าสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยนะครับผมตัวนี้วางโทรศัพท์ก็ชาร์จได้เลยช่องเสียบ USB ได้4มีให้นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์6 speed นะครับผมสามารถใช้งานเกียร์ธรรมดาก็ได้เราสามารถใช้ select shift บวกลบได้นะครับผมตัวที่ตัวเกียร์ตัวนี้นะครับผม เราเลื่อนมาที่ตัว M มันคือ manual นะครับเราสามารถ change เกียร์ได้6 speed เลยนะครับผม เบรกมือไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ก็จะมีให้เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าถ้ารุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นแค่เหมือนตัวกั้นยกขึ้นแต่รุ่นใหม่เนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับผมเราสามารถกดลงปลดล็อก เบรกมือไฟฟ้ากดขึ้นล็อกเบรกมือไฟฟ้านะครับผมปรับโหมดการขับขี่ traction control ก็จะเป็นการระบบป้องกันรถ ออกตัวล้อฟรี ท้ายไม่สะบัดนะครับผมตัวนี้ traction control อัตโนมัติกลุ่มนี้ทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็จะเป็นปุ่มโหมดปรับโหมดการขับขี่ กดปุ๊บโหมดจะไปขึ้นที่หน้าจอนะครับผมปรับโหมดได้4โหมดนะครับผมก็คือประหยัด Eco ลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นนะเราสามารถปรับการขับขี่ได้จากปุ่มตัวนี้นะครับผม เป็นอย่างไรครับพี่ๆแฟนเพจทุกท่านได้ชม detail รายละเอียดของตัว Wildtrak Next Gen คันนี้ราคารถ 1,049,000 บาทนะครับผมถือว่าคันนี้ wrap สีเหลืองได้สวยงามนะครับผมลูกค้าคนไหนสนใจ สามารถโทรสอบถามที่ ฟอร์ด แอปเปิ้ล พระนครเกษตรนวมินทร์ครับเบอร์โทร 065-2120806 นะครับผมหรือในช่อง YouTube ฟอร์ด แอปเปิ้ล นะครับผม ลูกค้า ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายนะครับผมเจ้าของธุรกิจนะครับพนักงานประจำหรือรับเหมาก่อสร้างสามารถจัดไฟแนนซ์ ได้ทุกอาชีพนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถแต่งสวยๆแต่ผมจะมารีวิวให้ชมกันอีกสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม